มีช้างแม่ลูกคู่หนึ่งด้วยมีรูปร่างที่ใหญ่โต ไม่ว่าพวกมันจะเดินไปทางใด สัตว์ทุกชนิดแม้แต่เสือหรือสิงโต เมื่อเจอช้างก็มักจะเดินเลี่ยงไปทุกครั้ง จนลูกช้างรู้สึกลำพองใจมันจะหาทางกลั่นแกล้งสัตว์อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งแม่ช้างพาลูกมาหาหญ้ากินอยู่ที่ชายป่า ลูกช้างเห็นรังมดแดงรังหนึ่งห้อยอยู่ที่กิ่งไม้ไม่สูงนัก มันรีบยืดงวงไปที่กิ่งไม้นั้นทันที แม่ช้างเห็นเข้ารีบตะโกนห้ามทันที ทำไมล่ะแม่ แม่กลัวพวกมันจะทำร้ายลูกหรือ ไม่มีทางหรอก มดตัวแค่นี้จะมาทำอะไรเราได้ แม่ช้างรีบดึงลูกช้างเข้ามาใกล้ พลางสอนว่า ฟังแม่ให้ดีนะลูก บางครั้งที่เราดูถูกว่าต่ำต้อย แต่สิ่งนั้นอาจทำให้เราได้รับอันตรายถึงตายได้ มดเล็กๆ เพียง สี่ถึงห้า ตัว อาจทำอันตรายเราไม่ได้ แต่ถ้าพวกมันนับเป็นพันๆตัว มุดเข้าไปในงวงของเรา และรุมกัดพวกเราพร้อมกัน พวกเราก็อาจจะตายได้ จำไว้นะ แม้เราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม อาจพ่ายแพ้สิ่งที่เล็กที่สุดได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงจะใหญ่แค่ไหน ก็อาจพ่ายแพ้ได้สักวัน